สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็ ผ่าตัดกระพุ้งแก้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรอยเย็บที่ข้างในปากนิดนึงนะคะ ก็ ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมาก เพราะว่าคุณหมอเลาะกระพุ้งแก้มแล้วคุณหมอจะเจอพวก ที่นี่เคยฉีดฟิลเลอร์เมโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นก้อนนะคะผ่าออกมาแล้ว นอกจากไขมันก็จะเจอก้อนใสๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดู หน้าก็ผลหลังจากผ่าตัดก็สามารถพูดได้ แต่ว่าก็อาจจะรู้สึกตึงๆว่ามันมีรอยแผลเย็บ ก็อาจจะบวมนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการรักษาเพื่อความสวยของเรา เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งที่คุณหมอเจอในแก้มของอันนี้นะคะ เป็นอุทาหรณ์ไว้นะคะว่าใครที่อยากจะทำสวยต้อง อย่าไปฉีดตามหมอกระเป๋าเลยนะ เพราะว่าเนี่ย หน้านี่แบบว่ารู้สึกว่ามันบวมๆเพราะแบบสิ่งที่แบบเคยฉีดแน่ๆเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่มอมจะให้ดูนะคะ